สงครามเพลงเงินล้าน
มีรายการรูปแบบใหม่ระดับอินเตอร์ชื่อว่าร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand ทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
สี่โมงสิบห้า
ทางช่องเจ็ดและช่องเจ็ด เอช ดี วันนี้ฝั่งพี่เป็นใครครับ
ฝั่งผมระดับพระเอกเลยเป็นพระเอกก่อนแล้วก็เป็นผู้ร้ายครับ
ครับ
ตอนหลังเล่นเป็นนางเอก
ถือว่าความสามารถรอบตัว
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงเธอพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย
ประมาณนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักเย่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  Come on อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ
เหมือนมากเลยอ่ะเหมือนยิ่งกว่าตัวจริงอีกนะคะ
ก็ร้องดีกว่าต้นฉบับจริงๆด้วยครับ
ยังพูดกับเจนะคะวันนี้มีแบบว่า สี่ห้า คนเลยทีเดียวนะคะที่เข้าเข้าหูเข้าตาเข้าใจเราแล้วนะคะ
ดีใจจริงๆเลยเดี๋ยววันนี้นะคะจะทำหน้าที่แบบสุดใจขาดดิ้นเลยค่ะ
คราวนี้มาถึงเงาเสียงครับ
ทะเลไม่เคยหลับนะครับเชิญ
ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวน
แต่ผมเห็นสองพี่น้องปรึกษากันอย่างเข้มข้นเลยนะฮะ
ปรึกษากัน
วิเคราะห์วิจารณ์หน่อย
แต่ละคนแต่ต้องยอมรับนะคะเนื้อเสียงดีแก้วเสียงดีแล้วก็สมาธิดีมากลูกเล่นจัดเต็มแบบว่างัดกันมามีเท่าไหร่งัดมาหมดนะคะ ไม่อยากให้ไปใกล้บ้านนะกลัวไปงัดบ้านเราด้วยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะฟัน
หนึ่งท่านที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยรองลงมาเขาคนนั้นคือ คุณกิ๊กครับ
ใครเหรอไม่ใครเหรอไม่มีบ้า
เสียใจด้วยครับคุณกิ๊กครับ